นะสามเรื่องของคดีความคดีความก็ยังคงเป็นประเด็นทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลนะฮะก็มีคดีความอยู่ในศาลผมต้องเรียนหุ้นส่วนทั้ง3ประเด็นเนี่ยสถานการณ์จนถึงขณะดนี้มีความเป็นไปได้ทั้ง3ประเด็นและผมเรียนย้ำ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของลุงป้อมเป็นเรื่องของอนุทินเป็นเรื่องของพรรครัฐบาลที่กําลังแตกกันเองแตกกันไม่ธรรมดาฮะแตกกันเละเลยทีเดียวเดี๋ยวคจะต้องเคลียร์ใจนะคบเขาดูเหมือนท่านจะแบบเหมือนถูกลงไปอยู่อันดับสาค่ะเหมือนักตะอััสาชอย่างท่านแล้ว ก็รอสองคุณพีนะครับกรโทูไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับถือว่าผมเบรกไว้ก่อนใช่ไหมครับผ้ชมครับผมเบรกไว้ก่อนครับนะชัดเจนครับท่พูดชัดเจนครับผลการเบรกจะสำเร็จไหมคะจะสำเร็จไหมครับก่อนสำเร็จเพราะว่าพวกเราเป็นการที่พูดจากทางนานนะครับค่ะท่านนายกไม่คุยกับท่านพิชัยยังเขาว่ามัแบ่งงานแบบเหมือนไม่ลงตัวอะไรยังไงหรือเปล่าไม่มีครับเป็นไม่มีรอกครับก็อย่างที่บอกผมทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็มีการคุยกันก่อนล่วงหน้าหมดแล้วมีการพนักันล่วงหน้าแล้วว่าทําไมถึงแบ่งแบบนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ทําไมถึงต้องเหลือเหลือพื้นที่มาพื้นที่ไว้เผื่อให้ท่านประานได้ทำงานอย่างเงี้ยของโครงการที่มีเยอะสักพักหนึ่งนะเห็นเข้าร่ว่มไปอ๋อผมจีบภารกิจอืมมีปัญหาอะไรครับครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็ยังเป็นสสพรรคเพื่อไทยก็ครับก็ยังคุยกับคุณในคเหมือนเดิมใช่ไหมครับเหมือนเดิมครับท่านรัฐมนตรีเกษต์ก็คุยกันประจำพยายามที่จะรักษาประโยชน์ของ มวลชนในใน,ในภาคของเขานะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ก็ลงทุนในธุรกิจกันโทรกัรชาไปมากพอสมวรนะครับธุรกิจต่างๆก็กำลังดำเนินไปได้ดีดถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงน่นโยบายเขาก็คงต้องขอโอก,กาสที่จะมาทีแจงให้ทาง ผู้ที่กำกับนโยบายได้รับทราบนะครับว่าควรจะมีข้อมูลอะไรประกอบการตัดสินใจบ้างผมถือว่านักสดนี้ก็ยังเป็นเรื่องปกติอันนี้จะมีจะมีปัญหาไหมคะกับกับเหมือนอาจจะแว่าอาจจะมีกลุ Vietnamese> ่มที่เขาแบบไม่เห็นด้วยกับการนำกลับไปเป็นยาเสพติดอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็มันต้องมีกลุ่มที่เห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับอย่างกลุ่มที่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่พวกนี้ ตั้งแต่ผมสัมผัสสมัยอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยพวกนี้เขามีข้อมูลเขาทําการศึกษามามากเลยแล้วเขาก็ยังไปรวมกลุ่มกับพวกวิาาาสาหกิจชุมชนเอาชาวบ้านเอาหมู่บ้านเอาหน่วยงานาต่างๆมาร่วมกันพัฒนาเพื่อการชงบัญชาให้มันเป็นสินค้าที่หรือผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานซึ่งตรงนี้มันลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าสมัยที ผมจาตัวเลขจากอยเราได้ y o, มีคนมาขอเป็นแสนๆรายเลยนั้นเราก็ถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ต้องคานึง,ถ,งถึงประโยชน์ของ,ของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับแต่มันจะไม่ถึงขั้นแบบเป็นความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคความขัดแย้งมันมันไม่ควรจะมีเพราะว่านโยบายกัญชาเขาถือว่าอยู่ในนโยบายที่รัฐบาลได้ถแถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อตอนรับตำแหน่งใหม่ มันก็เขียนชัดเจนอยู่ว่า,าเน้นใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจซึ่งจริงๆเขาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลที่แล้วนะครับและในทางปฏิบัติก็เราก็อยู่ในอยู่ในกรอบที่มาโดตลอดอันนี้ยังมีคนพูดว่าสูงกันทั่วไปสูงในร้านค้าสูงสูงไม่ได้สูงที่สาธารณะก็สูบไม่ได้นะครับใช้เพื่อการสาธารณะก็ใช้ไม่ได้ทุกอย่างจะต้องมีการควบคุม ซึ่งทุกวันนี้ก็มีการควบคุมอยู่ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นปัจจุบันอยู่ฝั่งเบื้องต้นค่ะที่ได้คุยกับท่านสัาษณ์บางอยัางคะ่ะเพราะเห็นว่าท่านได้สัมภาษณ์ว่าได้พูดคุยกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะมีก็คุยก็ได้กราบเรียนท่านไปว่าเออมันมีขั้นตอนสมมติว่าเราจะเปลี่ยนให้กัญชาไปเป็นยาเสพติดหรือถอดจากยาเสพติดเนี่ยมันต้องผ่านคณะกรรมการ พวกคุมยาเสพติดขั้นแรก,ก่อนแล้วก็ไปผ่านคณะกรรมการยาเสพติดแห่งชาติขั้นที่สองซึ่งผมก็กล่าวเรียนท่้นไปว่าเราก็ต้องมีข้อมูลใหม่ด้วยนะเพราะว่าตอนที่เรา,าปลดกัญชาออกจากยาเสพติดเนี่ยท่านสมศักดิ์กระผงก็นั่งอยู่ในกรรมการชุดนั้นด้วยตอนนั้นเนี่ยมีอาจารย์วิชนุกเครืองามเป็นประธานนะครับแล้วเราก็มีการพูดคุยกัน แล้วมติของที่ประชุมคณะรัมนตรยาเสพติดในตอนปลดกัญชาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี2565นะครับมันก็ออกมาเป็นเอกสกรมันไม่ได้เป็นการมติเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็กล่าวเรียท่านหลุนตอว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องไปลืออ้อรายงานการประชุมมาแล้วมาดูว่าทําไมณวันนั้นตัวท่านเองตัวผมแล้วก็กรรมการอีกหลายท่าน ได้ตัดสินใจที่จะที่บอกว่าได้สั่งกังที่นำเอาบัรดาต่างระเทศมาแล้วก็ยาบ้าเลือครับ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 ที่ว่าจะไม่ได้มีผลกระทบวกอะไรต่างๆคอจีไทยที่เขาเคยทำทไมคำถามที่ท่านถามมาทำไมกระทบกับพรรคร่วทำไมถ้าไม่กระทบอะไรที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะฮะผมเชื่อว่าทั้งพรรคปู่ใจไทยและพรรคเพื่อไทยหรือคณะรัฐบาลเราเนี่ยเราตัดสินใจทําอะไรเราตัดใจเพื่อประชาชนนะครับ ผ,ผมเชื่อว่าเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องไปหาข้อมูลมาข้อมูลตอนที่ปลดกัญชาเนี่ยมันก็มีความชัดเจนอยู่ว่าทําไมถึงปลดได้แล้วส่วนไหนยังเป็นยาเสพติดอยู่ปัญหาของมันตอนนี้คือกฎหมายไม่มีไนงะเราเสนอกฎหมายเข้าไปผ่านวาระแรกแล้วการผ่านวาระแรกก็คือการรับหลักการแต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่ผ่านวาระสองซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมือง ดูหักหลังนะคนที่รับรับรับโทษก็คือประชาชนไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็ได้ทําตามน,นโยบายที่พรรคภูมิใจไทยได้ให้สัญญาไว้ทุกอย่างก็ปลดกระจาออกจากการเป็นยาเสพติดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพอมามาถึงรัฐบาลนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเสียงไม่พอที่จะเข้าไปกํากับดูแลกระทรวงสาธารณสุขเราก็ต้อง ให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขหรือพรรคที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นผู้กําหนดนโยบายผลออกมาเป็นไงเราก็ต้องก็ต้องยอมรับตรงนั้นอ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีข้อมูลอะไรอีกฝั่งมีข้อมูลยังไงเราก,เราก็เราก็อย่าเพิ่งไปไปไป,ไปบอกว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราก็ยืนยันในข้อมูลที่เรามีถ้าใครมีข้อมูลที่ดีกว่าก็มาหักล้างกันไปหลังจากมีการปรับคำดีปุบ๊บสิ่งแรกก็ชนละน่านก็แสดงความไม่พอใจเพิ่งโผล่มาเมื่อว่กีวันที่ผ่านมา นะครับหลังจากโชลนาดน,นั้นให้การสับดุนนะฮะมาอย่างเต็มรูปแบบเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยสุดท้ายก็ลาออกเปิดทางไปดําเนมนการช่วยเหลือเศษธงเศษฐานูน่นนี่นั่นมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าสุดท้ายโชลนานถูกปลดถูกปลดจากรลำตรีว่าการกระทรวงหาาสุขนะฮะแบบงง,งๆเจ้าตัวบอกให้อยู่ใกล้โชคให้ไปวิชกไข่นะฮะในขณะที่ในพรรเพื่อไทยก็เกิดความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบ นะครับซัดก,กันไปซัดก,กันมาซัดก,กันมาซัดก,กันไปจนปานปรีลัมตรีต่างประเทศนะฮะก็ประกาศลาออกนะครับผู้ช่วยลัมตรีของอ่เพื่อไทยนะฮะก็ประกาศลาออกทั้งกระบ,บี่เช่นกันความขัดแย้งก็ฝังลึกในเพื่อไทยแลื่เกิดการละสมละสายหลังจากที่มีการแย่งชิงตำแหน่งนะอ้างเหตุยา,านะบ้านะฮะจำนวน5เม็ด น่าเป็นประเด็นตอนนี้เศรษฐาทวีสินก็จะให้เหลือเพียง1เม็ดเท่านั้นความแตกแยกนะที่เกิดขึ้นในพักเพื่อไทยก็กำลังอย่างลากลึกเข้าไปเรื่อยๆนะในขณะที่พลังประชารัฐตอนนี้ก็มีรายงานว่าลุงป้อมกำลังจะถูกกำจัดนะฮะตอนนี้ค้อนพักพลังประชารัฐ กลับกลายเป็นของธรรมนัตซึ่งธรรมนัตตอนนี้ก็หันไปทํางานให้กัรรศทักษิณไปดั้งประกบทักษิณตั้งแต่มาที่จังหวัดเชียงใหม่ประกบทักษิณนะฮะตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธรรมนัตตั้งคนของตัวเองฮะไม่ยอมตั้งของลุงป้อมตามคําสั่งของลุงป้อมอ้างว่าไม่พร้อมนะครับในขณะเดียวกันธรรมนัตก็ส่งน้องชายของตัวเองไปลงสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับอ้างว่าอ้างกับลุงป้อมว่า ไม่ถูกกันนะฮะขณะที่คนในพักพลังประชารัฐตอนนี้ปรากฏว่าธรรมนัตกระชับอำนาจดึงมาเป็นของตัวเองทั้งหมด <c oughs> นะครับและล่าสุดเศรษฐาทวีสินได้เรียกธรรมนัตให้เข้าพบนะครับหลังจากที่ปรากฏว่ามีการมอบภารกิจให้ธรรมนัตไปคุยกับทหารนะครับหลังจากที่กระแสข่าวกระกรุงการรับทหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าลุงป้อมพยายามที่จะเอาธรรมนัตออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรทําให้ธรรมนัตกระชับอานาจต,ตอนนี้ค้อนพรรคพลังประชารัฐกลับกลายไปเป็น,นของทักษิณโดยผ่านธรรมนัตเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหดสองพรรคนี้ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะรวมไทยสร้างชาติตอนนี้คนของพลเอกประยุทธ์นะครับก็ถอนตัวออกมา ไม่ว่าจะเป็นกฤษ,ษดาดัมตีช่วย่าการกระทรวงการคลังก็ลาออกนะแล้วก็มีทางคนสนิทนะของนายทุนพักนะก็ลาออกจากพรรคร่วมไทยสร้างชาตินะก็สองคนเนี่ยไปละนะครับนี่จะรวมไทยสร้างชาติก็แตกกันพิรพัน,นธ์นายทุนพักก็ทิ้งพิรพันธ์พิรพันธ์ก็ไม่มีนายทุนพักนะออย ซึ่งเป็นคนของนายทุนพักก็ถูกปลดออกจากผู้มในการพักโดยมีดรหิมาลายผิวพันธ์มาเป็นผู้มในการพักแผนตั้งแต่วันที่21เมษายนเม็นมต้นมานั่นคือพักรวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็ล่าสุดนะคนของนายทุนนะก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คือเสียเฮงได้เป็นเรียบร้อยก็มันเกิดความขัดแย้งกนเกิดขึ้นไปในพักอีกพักหนึ่ง คืออนุทินชาญบริกุลนะฮะพักภูมิใจไทยพักภูมิใจไทยที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนว่าเขาก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับชัดเจนมากขึ้นนะ,ะออกอาการมากขึ้นโดยก่อนหน้านั้นวันอนุทินก็ให้สัมภาษณ์ว่าเงินเิีิยเต้าเนี่ยจะต้องถูกกฎหมายไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอีกวันหนึ่งก็ปรากฏว่าเสีฐาเล่นเองเลย ก็เศรษาก็จัดให้ดวยการดำเนินการจะให้กฎหมายกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมอนุทินเดินทางไปภูเก็ตก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะนำเรื่องของกัญชาเนี่ยมาเป็นประเด็นทางการเมืองโดยภาพรวมที่ผมเล่าให้หุ้นส่วนที่ช่วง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 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คงทำให้เห็นว่า ตอนนี้ภายในรัฐบาลเองกําลังรอสัมรอสายกําลังวุ่นวะวุ่นวายทหารก็เงียบสง,งดนะครับรัฐบาลก็กําลังแตกกันเองนะครับแนวโน้มนะฮะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอ่และพรรคการเมืองอื่นๆจะมีปฏิกิริยาตอบโต้นะครับ,กกรรรนะรบในรัฐบาลชุดนี้ ผมว่าสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ไม่ปกตินะครับทหารก็มีสิทธิ์เคลื่อนไหวมีความชอบธรรมในการที่จะยึดอํานาจนะเพราะเข้าองประกอบในการยึดอํานาจเป็นที่เรียบร้อยเขาจึงตั้งกองชีการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็ขู่ทหารที่จะออกกฎหมายปลดคนที่คิดจะยึดอํานาจนะะค,คือประการที่1น,นะสรัฐบาลตอนนี้ใกล้ล่มแล้ว นะฮะขัดแย้งกันเองภายในนะ,ะสามเรื่องของคดีความคดีความก็ยังคงเป็นประเด็นทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลนะฮะก็มีคดีความอยู่ในศาลผมต้องเรียนหุนส่วนทั้งสประเด็นเนี่ยสถานการณ์จนถึงขนาดนี้มีความเป็นไปได้ทั้ง3ประเด็นและผมเรียนย้ำมาโดยตลอดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสัก์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อายุโกหกถุมาหาวชิราลงกรวงชาวไทยถวายพระพรวารางคุณเกลงะวันสืบราชายสูงสืบยำบูญพระเจ้าแผ่น สักาที่สิบทรงอุทิศเพื่อปูงประชาสืบสานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคงครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา ีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระร,ชร,ราชาพิเศษ ครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวัชราลงกรมหิศรภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มุนอดุญยเดสยามินทราธิเบตราชวรโรดมบรมมา,าทบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโคดชิถ้าทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรมโพยพระความะมีานำชาติคนไปรัศดรเดือ้อโคนนะแห่งบุญใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา สัตว์จับเปลี่ยงไครทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเเนื้อยิ่งสิ่งใด